ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JEDDOO เช่นเคยนะมากับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทางแบรนด์ Logitech มากๆเลยที่ส่งเมาส์รุ่นใหม่นะครับมาให้ผมได้รีวิวกัน ตัวนี้ที่ผมได้มาจะเป็นตัว Pro X Superlight สอง C นะครับเป็นตัวอารมณ์ประมาณว่าเป็นไซส์ มินิจาก Superlight นะครับจากรุ่นพี่ก่อนๆนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่มีขนาดเล็กลงมาหน่อย ผมได้มาเป็นตัวสีขาวแบบว่าสวยมากถูกใจตรงสเปคใช่เลย อันนี้เป็น dongle นะครับ dongle จะไม่ต่างจากรุ่นก่อนๆมากครับก็คือหน้าตาเหมือนกันเลย ภายในกล่องอันนี้ก็จะเป็นสายนะครับเป็น ยู เอส บี Type C นะครับที่เขาให้มา แล้วก็ภายในกล่องข้างในอีกก็จะมีคู่มือและก็ แผ่นกันลื่นนะครับใครที่เหงื่อออกเยอะๆสามารถที่จะแปะได้ ส่วนอย่างสุดท้ายอันนี้เป็น feet เมาส์นะครับสามารถเปลี่ยนได้อ่าโอเคทุกคนหลังจากที่เรา unbox มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาดูในเรื่องของสเปคกันบ้างนะครับว่าเจ้าตัว Pro X Superlight ทู ซี เนี่ยมันจะมีสเปคเป็นยังไงบ้างนะครับกับเจ้าตัวนี้ ทู ซี ย่อมาจาก Compact ตัวสีขาวที่อยู่ในมือผมตัวนี้ก็คือเป็นตัว ทู ซี นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลย ส่วนอันนี้จะเป็นตัวเก่าครับเป็น Superlight สอง ขนาดจะแตกต่างกันมากเดี๋ยวผมยกให้ดู อ่าประมาณนี้ นี่ ก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็นไซส์ปกติ ถ้าเป็นตัวเนี้ยมันจะเล็กลงมาครับ เหมือนเป็น Superlight Mini ประมาณนั้น ส่วน feet ผมก็จะเลือกมาเป็น feet เต็มนะครับ แกะออกมาจากในกล่องแล้วก็เอามาใช้เลยสำหรับเซนเซอร์นะครับ เป็นเซนเซอร์ Hero สอง เซนเซอร์ตัวใหม่ล่าสุดจาก Logitech และก็แรงมากๆด้วยเซนเซอร์ตัวนี้ดีต่างหาก เป็นความเร็วติดตามสูงสุด แปดแปดแปด ไอ พี เอส ความเร่ง แปดสิบแปด จี ถามว่าไอ้สองตัวนี้มันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ไอ้เจ้าตัว แปดแปดแปด ไอ พี เอส เนี่ยครับ มันก็คือค่าสูงสุดของความเร็วในการเคลื่อนที่ที่เซนเซอร์เนี่ยสามารถที่จะติดตามได้โดยไม่หลุดหรือว่าประมาณแบบ tracking นั่นเอง เป็นหน่วยวัดแบบว่าเป็นนิ้วต่อวินาทีนะครับ inch per second ก็คือแบบ tracking อย่างเงี้ย เนียนมากไม่หลุด แปดร้อยแปดสิบแปด ไอ พี เอส ทีนี้เรามี tracking และมันก็ต้องมี flicking ด้วย flicking ก็คือการสะบัดครับ การสะบัดเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นค่าความแรงเร่งนะครับ ที่ตัวเซนเซอร์เนี่ยมันทนได้ก็คือ แปดสิบแปด จี ChatGPT บอกไว้ว่ามนุษย์คนเราเนี่ยสามารถสะบัดเร็วสุดๆเนี่ยยังไม่ถึง ยี่สิบถึงสามสิบ จี ด้วยซ้ำแต่ว่าไอ้เจ้าตัวเซนเซอร์ของ Logitech ตัวใหม่เนี่ยสามารถทนได้ถึง แปดสิบแปด จี ก็เรียกได้ว่าสะบัดไปเถอะไม่ว่าจะแบบแรงขนาดไหนก็คือแบบเซนเซอร์ไม่มีหลุดประมาณนี้ เจ้าตัวเซนเซอร์ของ Logitech ถือว่าโหดมากๆสำหรับสเปคเขาในตอนนี้ Logitech ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสวิตช์ Light Force Hybrid Switch คลิกไวตอบสนองดี ผมไปลองใช้มานะครับไอ้เจ้าตัวสวิตช์ตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะต้องออกแรงกดพอสมควรเลย เวลาเรากดลงไปแล้วอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราปล่อยมือมันมีความแบบว่าเด้งสู้นิ้วด้วยนะเดี๋ยวให้ฟังเสียง เจ้าตัวเมาส์ตัวนี้ก็รองรับ polling rate แปดพัน เฮิร์ตซ์เช่นกัน แต่ว่าผมยังไม่ได้ลองใช้ แปดพัน เฮิร์ตซ์เลย ส่วนตัวใช้แต่ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์เท่านั้นนะครับ ลองใช้มาประมาณ สองสาม วันแล้ว ต้องเรียกได้ว่าแบตโคตรอึด แต่การที่เราปรับ สี่พัน เฮิร์ตซ์และ แปดพัน เฮิร์ตซ์เนี่ย มันก็ต้องแลกมาด้วยสุขภาพของแบตเตอรี่เนาะ ไอ้เจ้าตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยครับเขาก็มีการอัปเกรดขึ้นมาเพื่อให้รองรับกับเกมเมอร์สายที่แบบว่าขี้เกียจจะชาร์จบ่อยๆ อยากเล่นเกมนานๆ แล้วก็ขี้เกียจชาร์จเนี่ย แบตของเขาอ่ะ เก้าสิบห้า ชั่วโมงเลยทีเดียวในการแบบเล่นต่อเนื่อง แต่ว่าถ้า สี่พัน เฮิร์ตซ์ แปดพัน เฮิร์ตซ์เนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันกินแบตเยอะไหม เพราะว่าผมยังไม่ได้ test แต่ส่วนตัวเนี่ยใช้พันหนึ่งมาตลอด สามสี่ วันแล้ว เอาจริงป่ะ แบตลดไปประมาณวันละเปอร์เซ็นต์ <laughs> แต่ว่าเล่นเกมก็วันหนึ่งแบบ สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง อะไรเงี้ย ห้า ชั่วโมง เต็มที่เฉลี่ยก็วันละประมาณ สี่ ชั่วโมง แล้วคิดดูดิว่าถ้าสมมติผมใช้พันเฮิร์ตซ์แล้วตกวันละเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมแทบแบบว่าไม่ต้องชาร์จเลยนะ เป็นเดือนเลยมั้งเนี่ย แต่เรามาดู feeling การใช้งานดูบ้างนะครับว่าตอนที่ผมเอาไปใช้งานมาเนี่ย มันจะให้ความรู้สึกยังไงกับผมบ้าง เออ แล้วมันแตกต่างจากเจ้าตัวไซส์ธรรมดาไหม อันนี้เดี๋ยวลองมาคุยกันสำหรับผมนะ เรื่อง feet เมาส์แล้วกัน เรื่อง feet นี่ผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างจากตัวปกติเท่าไหร่นะ feet size ผมว่าแทบไม่ต่างกันเลยนะ เอาจริงๆ เรื่องขนาดของ feet อะผมว่ามันแทบแบบว่าไม่ต่างกันเลย ผมมองด้วยตาเปล่า ผมไม่เห็นความแบบว่าไซส์ต่างกันเลยนะเอาจริงๆคือเหมือนมันเท่ากันเป๊ะเลย feel มันมันแทบไม่ต่างกันเลยครับ ผมว่าการจับเนี่ยรู้สึกว่าตัวธรรมดามันจะค่อนข้างแน่นมือนะ พอผมจับอย่างเงี้ย อันนี้คือท่าที่ผมจับเมาส์นะ ผมจับอย่างนี้ เออ ผมจับอย่างนี้ ผมรู้สึกว่าไอ้ตรงด้านท้ายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเต็มอุ้งมือผมเวลาจับ เวลาเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส อย่าง Counter อย่าง Valo อย่างเงี้ย มันจะมีการ control เมาส์หรือว่าสเปรย์ได้ค่อนข้างที่จะดีกว่า ไอตัว ทู ซี เนี่ยครับ เวลาเราเล่นน่ะ ผมจับไปอ่ะ ตรงท้ายอ่ะ มันจะเกิดช่องว่างอยู่ แล้วก็เวลาเล่น เอฟ พี เอส เนี่ย มันอ่าอย่างพวก Valo Counter เนี่ย ผมรู้สึกว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจะ flick ได้ดีกว่า แล้วก็ค่อนข้างที่จะไว เพราะด้วยความที่น้ำหนักเขาเบาด้วย อย่างที่บอกนะครับ ห้าสิบเอ็ด กรัมบวกลบ ตัวนี้ หกสิบ ตัวธรรมดาประมาณ หกสิบ บวกลบ ไอ้เจ้าตัว ทู ซี เนี่ย ผมรู้สึกว่าพอมันมีช่องว่างตรงนี้มัน flick ไวกว่า รู้สึกว่าจังหวะ control หรือว่าสเปรย์เนี่ยจะทำได้ดีไม่เท่าตัวไซส์ปกติ เพราะด้วยความที่มือเราใหญ่ด้วย ผมว่าผมลองเอาไปเล่นเกมที่เป็นแบบแนว tracking อย่างอ่า Delta Force ที่ผมได้ไปลองมา คือเมาส์เล็กอ่ะพอมันมีช่องว่างระหว่างอุ้งมืออ่ะเวลาที่ที่เราแบบ tracking ตามเงี้ยมันจะแบบมันจะ smooth กว่า ดูมือผมดิ ผมสามารถที่จะแบบว่าดึงเมาส์ลงเวลาแบบสเปรย์ได้หรือว่าแบบ tracking ได้อะไรเงี้ยนี่เห็นไหมเนี่ยพอมันมีช่องว่างตรงนี้เหลือครับ เวลาเราดึงเมาส์แบบอย่างเงี้ยมันดึงได้ แต่ถ้าเป็นตัวแบบปกติอย่างเงี้ย เวลาจับเงี้ยมันก็ดึงไม่ได้ใช่ไหมมันติดเลยเนี่ย เวลาจะสเปรย์ tracking อะไรมันก็ต้องแบบลากลากแขนลงมาเลย อันนี้ แต่ถ้าเป็นตัวนี้มันก็ยังพอแบบว่า เออเนี่ยแบบ ไม่แบบชึบชับชึบชับชึบชับอะไรอย่างนี้ บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ดูจากในกล้องผมเอาแล้วกันว่ามันเออแบบมันเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยอย่างเงี้ยตอนยิงผมว่ามันมันเร็วนะสวิตช์เขาเร็วอยู่นะแค่อย่างที่บอกก็คือต้องออกแรงกดหน่อยไคลแม็กมันอยู่ที่เซนเซอร์ที่ผมลองจากที่ผมลองอ่ะครั้งแรกอ่ะตอนที่เสียบคอมปุ๊บแล้วลองไอ test ผมรู้สึกว่าแม่งโคตร smooth เลย ขนาดผมปรับแค่ หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์นะ ผมยังไม่ได้ลอง สี่พัน เฮิร์ตซ์กับ แปดพัน เฮิร์ตซ์นะ แค่ลากเมาส์แบบอย่างเงี้ย เออ มันรู้สึกว่าแบบเฮียเซนเซอร์โคตรแบบโคตร smooth โคตรเนียนอะ track โคตรเนียนอะใช้กับแผ่นรองเมาส์ของ Logitech ด้วยนะ เออเขาบอกว่ามันจะยิ่งรีดประสิทธิภาพขึ้นมาด้วยนะครับ ในเรื่องของเซนเซอร์ คือด้วยความเมาส์ mouse pad ของเขาเนี่ยมันจะเป็นผ้าลื่นๆ แต่ว่าไม่ได้ลื่นมาก control กึ่ง speed แล้วกัน แต่เขาบอกว่าถ้าใช้คู่กันมันจะดึงประสิทธิภาพของเซนเซอร์ตัวใหม่ออกมา โดยรวมก็โอเคครับ ใครสนใจก็ลองไปตำกันได้ครับ ราคาของเจ้าตัว Pro X Superlight สอง ซี ตัวนี้ราคาอยู่ที่ตีไปสัก สี่พัน กว่าบาทครับ หาราคาในไทยแล้วแต่เหมือนว่ายังไม่ค่อยมีตัวแทนจำหน่ายเอาเข้ามานะครับ ของน่าจะยังมาไม่เยอะฮะ ตัวนี้ราคาก็เลยยังไม่แน่ใจว่าประมาณเท่าไหร่ แต่คิดว่าประมาณ สี่พัน กว่าบาทครับ ตัวนี้ครับฝากด้วยครับ Superlight ทู ซี แจ๋วเซนเซอร์โคตรนิ่งสำหรับวันนี้แล้วทุกคนครับ อย่าลืมเก้าอี้นะครับ บ๊ายบาย ขอตัวลาไปก่อน ยู